พวกเขาเคยตะโกนว่าไม่เอาเรือดำน้ำ พวกเขาเคยกล่าวหาว่าซื้อของฟุ่มเฟือยเอาใจจีน แต่วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลประชาธิปไตยในวงเล็บเมื่อวันซืน ที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัย นักการเมืองรุ่นใหญ่แห่งพรรคเพื่อไทยที่เซ็นชื่อด้วยลายมือตัวเอง อนุมัติจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนลำแรกอย่างเป็นทางการ สืบเนื่องจากเจ้าอิสรภาพแห่งความคิดหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 พาดหัวเป้งว่าใกล้จบมหากาพย์เรือดำน้ำ 8 ปี บิ๊กอ้วนเซ็นทิ้งทวนเข้าครม.เปลี่ยนสัญญาใช้เครื่องยนต์จีน ขยายเวลามอบอำนาจผู้บัญชาการทหารเรือลงนาม เผยสร้างเสร็จแล้ว 64% ใช้เงิน 7.7 พันล้าน ตั้งงบผูกพันปี 70 จ่ายต่อ ใช่ครับ คนละคนกับอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.แต่ลายเซ็นนี้กลับสะท้อนนโยบายเดียวกัน ไม่ต่างอะไรกับการยื่นดาบให้ฝ่ายตรงข้าม ก่อนจะใช้แทงอุดมการณ์ตัวเอง และที่สำคัญ ภูมิธรรมที่เคยดูเหมือนไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเต็มตัว ผู้ควบตำแหน่งในนาม รองนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐบาลของนายกแพทองธารชินวัตร บุตรสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่เพิ่งกลับมาประเทศไทยหลังลี้ภัยเกือบ 20 ปี รัศมีของทักษิณปกคลุมการเมืองไทยและพรรคเพื่อไทยอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นเมื่อบุตรสาวก้าวขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี หลายฝ่ายจึงตั้งคำถาม นี่คือรัฐบาลที่สะท้อนเจตจำนงประชาชน หรือคือเงาสะท้อนของดิลลับที่ถูกวางไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง การจัดซื้อเรือดำน้ำจึงอาจไม่ใช่แค่การจัดซื้อยุทโธปกรณ์ แต่คือการส่งสัญญาณถึงกองทัพ ว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มาต่อรองกับอำนาจเก่า แต่จะร่วมอยู่ ร่วมกิน ร่วมเดินเกม แม้ต้องแลกกับความเชื่อมั่นจากประชาชนที่เคยยืนเคียงข้างกันหน้ารัฐสภา เพราะในอดีตพรรคเพื่อไทยเคยพูดบนเวทีว่าขอเงิน 30,000 ล้านนี้ไปซื้อนมผงให้เด็กดีกว่าเรือดำน้ำ แต่วันนี้กลับต้องเป็นคนเซ็นเอง พร้อมใบหน้ายิ้มแย้ม และคำอธิบายอันอ่อนหวาน เป็นดีลที่ผูกพันไว้แล้วต้องทำตาม คำถามคือผูกพันไว้กับใคร ประชาชน หรือเงาอำนาจที่ยังดำรงอยู่ในกองทัพ บางกระแสข่าววิเคราะห์ว่านี่คือการปิดดีลที่เริ่มต้นไว้ตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ ซึ่งตอนนั้นเพื่อไทยขัดขวางทุกทาง แต่พอขึ้นเป็นรัฐบาลกลับทำหน้าที่สานต่ออย่างเรียบร้อย ราวกับเป็นนโยบายของตัวเองมาแต่ต้น หรือว่าเพื่อไทยรู้ดีว่าการไม่ซื้อเรือดำน้ำวันนี้อาจหมายถึงการสูญเสียความไว้วางใจจากทั้งจีนและจากบางกลุ่มในกองทัพ และนั่นอาจสำคัญกว่าเสียงตะโกนของประชาชนที่เคยบอกว่างบประมาณควรเป็นของสาธารณสุขไม่ใช่อุตสาหกรรมทหาร เมื่อรัฐมนตรีฝ่ายประชาธิปไตยเซ็นเอกสารที่เคยต่อต้านเมื่อคนที่เคยอยู่ข้างประชาชนเปลี่ยนมาอยู่ข้างกลไกอำนาจเราจะอธิบายสิ่งนี้ว่าอย่างไรนี่คือวุฒิภาวะทางการเมืองหรือแค่การจำนนอย่างรู้เท่าไม่ถึงการนี่คือยุทธศาสตร์ระดับชาติ หรือแค่ผลประโยชน์ระยะสั้นใต้โต๊ะเจรจาเรือดำน้ำไม่ได้แล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่มันแล่นอยู่กลางพายุคำถามของสังคม ว่าใครคือคนได้ประโยชน์และใครคือลูกเรือที่ต้องแบกรับต้นทุน เสียงของประชาชนที่เคยต่อต้านเรือดำน้ำในปี 2563 เสียงเดียวกับที่ผลักดันให้การเมืองไทยเปลี่ยนแปลงในวันนี้เสียงเหล่านั้นถูกกลืนในเกลียวคลื่นของข้อตกลงลับหรือไม่ และถ้าอนาคตเรือดำน้ำกลายเป็นของตกแต่งถ้าทะเลไทยยังไม่มีภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์งบมหาศาลนี้จะอธิบายกับลูกหลานไทยรุ่นต่อไปว่าอย่างไรเรือดำน้ำลำแรกของไทยจึงไม่ได้แค่บรรทุกทหาร หรือเครื่องยนต์จากจีนแต่มันบรรทุกน้ำหนักของคำมั่นสัญญาที่พรรคการเมืองเคยให้ไว้กับประชาชนและเมื่อมันแล่นออกจากท่าคำถามจึงไม่ได้อยู่แค่จะจมหรือจะลอยแต่คือใครจะรับผิดชอบถ้ามันหายไปในทะเลแห่งความเงียบ